This pakang. Yeah. โอ้ สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงบรรยากาศในการเดินทางเข้าไปยังยอดน้ำในอุทยานแห่งชาตินากายน้ำเทินของเพื่อนชาวญี่ปุ่นนะครับ การเดินทางนะครับ จากเมืองนากายเข้าไปสู่ อุทยานแห่งชาตินากายน้ำเทินนะครับ ไปยังหมู่บ้านสุดท้ายของสายน้ำโดยการนั่งเรือนะครับ ใช้เวลาเดินทางอยู่ประมาณ 8 ชั่วโมงด้วยกัน เนื่องจากว่าจากแก้งหลวงนะครับ ระยะทางไปยังบ้านสุดท้ายนะครับ ประมาณ 10 กว่ากิโล แต่ว่าในช่วงนี้น้ำค่อนข้างน้อยนะครับทำให้การเดินทางด้วยทางเรือค่อนข้างจะลำบาก พอเราไปถึงบ้านวังจ้างนะครับ ซึ่งเป็นบ้านสุดท้ายของสายน้ำแล้วครับ เราไปโฮมสเตย์ที่นั่น ก่อนที่รุ่งเช้าครับ เราจะเดินทางต่อด้วยเรือสลับกับการเดินไปเรื่อยๆนะครับ และแล้วครับ เพื่อนของเราก็มาทักทายนักล่าแห่งสายน้ำลาวนะครับ หรือว่าปลาสากน้ำจืด หรือว่าปลาขังปลากังที่คนลาวเราเรียกกันนะครับ อยู่ระหว่างการเดินทาง จากบ้านนะครับ หรือว่าจากหมู่บ้านไปยังวังสงวนของชาวบ้านนั่นเองครับ ได้มาครับไซส์สวยเลยครับ น้ำหนักอยู่ที่ประมาณ 3-5 กิโลครับ สวยงามมาก สู้กันอยู่สักพักนะครับ กว่าจะได้เห็นตัว จากนั้นแล้วครับก็เดินทางต่อไปอีกประมาณ 500 เมตรครับ ก็ซัดเข้าไปอีกตัวหนึ่งครับ ตัวนี้ครับไซส์สวยเช่นเดียวกันนะครับ ขนาดพอๆกันอยู่ที่ประมาณ 3-5 กิโลครับ สวยงามมาก นะครับ ก็สร้างความประทับใจให้กับเพื่อนชาวญี่ปุ่นนะครับ ก่อนที่เราจะมาพักอยู่ที่ จุดพักแรมของเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาตินากายน้ำเทินครับ พอรุ่งเช้าขึ้นมาครับ ก็เดินขึ้นอีกประมาณ 2 กิโลครับเลาะตามสายน้ำก่อนที่จะรับประทานอาหารกลางวันนะครับ เพื่อนชาวญี่ปุ่นของเราก็ซัดเข้าไปอีกครับ 1 ตัวไซส์สวยมากเลยครับ น้ำหนักอยู่ประมาณ 5-7 กิโลเลยทีเดียว กว่าจะดึงขึ้นมาได้ก็ใช้เวลาพอสมควรนะครับ ปิดเกมก่อนรับประทานอาหารกลางวันได้สวยงาม หลังจากรับประทานอาหารกลางวันเสร็จครับ ถือว่าเป็นไฮไลท์นะครับ เป็นความตื่นเต้นของการเดินทางในครั้งนี้ก็ว่าได้นะครับ เพราะว่าเพื่อนของเราได้ปลาสากน้ำจืดสีดำครับ ซึ่งเป็นตัวแรก จากการค้นหาตั้งแต่ปี 2003 นะครับ หรือว่า 2005 จนถึงปัจจุบันนะครับ ผมไม่เคยพบปลาสากน้ำจืดสีดำนี้เลยครับ ครั้งนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกครับ สีทองคำนะครับ เจอมาแล้วครับ เมื่อทริป3 เดือนที่ผ่านมา ตัวนี้เป็นสีดำนะครับ เป็นตัวแรกตื่นเต้นมากครับ แล้วก็สร้างความประทับใจให้กับเพื่อนชาวญี่ปุ่นนะครับ ก่อนที่พวกเราจะข้ามแม่น้ำสายน้ำดังกล่าวเดินกลับมายังที่พัก เพื่อนของเราก็ซัดไปอีกหนึ่งตัวครับ แต่เป็นตัวเล็กครับ น้ำหนักก็ไม่ถึงกิโล แต่ว่าสวยงามมีความแข็งแรงมากนะครับ ก่อนที่จะปิดทริปในวันนี้ครับ พอรุ่งเช้าเราก็เดินทางกลับนะครับ ทางกลับ แต่แล้วครับในจุดนี้ครับเป็นน้ำตื้นๆเพียงแต่ตาตุ่มเท่านั้นเองนะครับ ก็ชะล่าใจนะครับไม่คิดว่าจะมีตัวอยู่ เพราะนั้นช่างภาพกับเพื่อนเราก็อยู่ห่างไกลนะครับ ซัดเข้าไปเลยครับ เป็นไฮไลท์ของการเดินทาง นั่นคือปลาช่อนงูเห่าครับ
คือปลาคอบ้านเฮาเนาะ
ช่อนงูเห่า ปลาช่อน ช่อนงูเห่าปลาก้วนนะ โอ้มันสู้กันได้มันกัดหาง แสดงว่าในวังมีหลาย
บางตัวรุ่นมีลายอันไอ้โจ
นะ
บาง
เอาลงก็มีเหรอ โอเค No no no
กว่าจะได้ถ่ายรูปกันก็ใช้เวลาสักพักใหญ่ ๆ เลยครับ ก็สร้างความประทับใจในการเดินทาง ของเพื่อนชาวญี่ปุ่น และก็คณะในการเดินทางครั้งนี้เป็นอย่างมากเลยครับ ก็อย่าลืมติดตามชมในคลิปต่อไปนะครับ ซึ่งคลิปต่อไปจะเป็นภาพไฮไลท์ของทีมงาน Iron Man ที่มาเยือนประเทศลาวเป็นครั้งที่ 4 อย่าลืมติดตามชมนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สนับสนุนการเดินทางโดย